เอาข้าวขึ้นเล้าครับมื้อนี้ เตรียมด่านเตรียมงาน โอ้ยิงยางยิงยางเลย แผนกปัดกวาดก็มี นำก้น
โอ้ยหัวละผ้าอยู่ใส่มีอยู่บอกคุณยายนี่ ฮะ คุณยายนั่งอยู่บ่มี เออ นี่แหละค่อย อยู่นี่บ่ มันเป็นกินไง
เดี๋ยว
ลงมา
<laughs>
อันนี้ควัด
เออกองไว้มีแต่เขาอาญะอยู่นี่ เบิ่งทางพุ่นแล้วเราก็มาเบิ่งทางพ่อครัวแม่ครัวได้บัดทีนี้
เดี๋ยวมาเรียนแม่เจ๊
อิหยังเกาะ
เดี๋ยวให้ขวดด้วย
อ๋อกินเบียร์เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก็ลาบก้อยซอยจุ
เอ
แม่ครัวสั่งตรงจากอุดร
หมูเลี้ยงแลนเบา
เออเดี๋ยวมื้อแลงไปลองธนูใหม่อีกกับพ่อครัว อ่าๆนี่แหละครับ